เอาละครับทุกคนก็ถึงเวลานั้นอีกแล้วเช่นเคยนะครับที่เราจะมาคาดเดาตัวละครใหม่ที่จะมากันนะครับทุกคนก็หนึ่งเลยสิ่งที่ต้องพูดก่อนนะครับทุกคนผมไม่คิดว่าตัวละครใหม่มันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับทุกคนก็แต่ก็ตามที่เห็นเลยนะครับทุกคนอย่างที่เรารู้กันดีว่า Dragon Ball Daima เนี่ยมันขึ้นแคมเปญมานะครับตั้งแต่ช่วงที่ Super Saiyan สาม Vegeta มานะครับซึ่ง Vegeta Super Saiyan สามเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ห้าใช่ไหมทุกคนก็คือมาจริงๆก็คือจะครบอ่าสามอาทิตย์แล้วนะครับทุกคนแต่จะเห็นว่าหนึ่งเลยคือจริงๆอ่ะ พี วี พี ซีซั่นเนี้ยมันจะไปหมดตอนวันที่สี่เดือนหน้าตอนแรกผมนึกว่าโอเคก็คงจะพยายามเลี้ยงให้มันไปตรงกับ พี วี พี สักทีหรือเปล่าสรุปคือไม่นะครับ <laughs> ก็ตามนั้นเลยนะฮะว่าเราจะได้ตัวละครใหม่ในวันที่สิบหกก็คือวันพุธนี้แหละนะครับทุกคนซึ่งสิ่งหนึ่งเลยที่พิเศษมากๆนะครับทุกคนสำหรับการเผยตัวละครเนี่ยปกติเขาจะแบบโอเคมาเผยตัวละครพร้อมกันหมดเลยใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาจะบอกไว้เลยอย่างชัดเจนนะครับทุกคนว่าหนึ่งคือจะมีตัว Sparking นะครับที่จะเผยพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือจริงๆพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ของเราแล้วแหละนะครับไอ้สิบสี่ ยู ที ซี เนี่ยถ้าแปลเป็นเวลาไทยนะครับก็คือช่วงสามทุ่มซึ่งเขาจะเผยตัวละครในโซเชียลมีเดียเอาง่ายๆนะฮะเราจะได้รู้ตัวละครใหม่ที่เป็น Sparking เนี่ยในวันนี้เวลาสามทุ่มนะครับส่วนตัว Legend Limited เนี่ยนะครับทุกคนก็คือเวลาสามทุ่มวันอังคารเหมือนเคยนะครับก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจัดไลฟ์นะครับรอดูตัวใหม่พร้อมกันส่วนวันนี้แน่นอนทุกคนคือเราเคลียร์ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเราขอมาคาดเดากันก่อนนะครับว่าคิดว่าสองตัวละครใหม่จะเป็นตัวอะไรกันนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าเรารู้แคมเปญแล้วทุกคนแคมเปญเนี่ยมันคือฉากหลังข้างหลังเนี่ยแหละนะครับคือแคมเปญตอนที่สู้กับโกม่านะครับทุกคนตอนที่โกม่ามันเอาตาดวงตาที่สามไปแล้วนะฮะไปแปะหัวมันนะทำให้มันเก่งเวอร์กลายเป็นตัวยักษ์อะนะครับอันนั้นคือแคมเปญช่วงนี้นะครับก็คือซึ่งมันก็จะค่อนข้างจะจำกัด การคาดเดาของเราได้พอสมควรนะฮะและนี่ก็คือหน้าตาตัวละครแท็กไดมะทั้งหมดในจุดนี้ในเกมนะครับก็ตัวล่าสุดก็คือ Super Saiyan สาม Vegeta กับมาจินคูซึ่งเราจะเห็นว่าสองตัวนี้ก็คือตัวที่มาตอนที่ศึกสู้กับโกม่าแหละเบจิต้าสามร่างโตแล้วก็แน่นอนมาจินคูอาจจะเออ กำกึ่งนิดนึงนะครับจริงๆก็คือมันมาโผล่มาตั้งนานแล้วแต่ตัวเบจิต้าสามนี่คือชัดเจนว่าคือช่วงโกม่านั่นเองนะครับซึ่งจากที่เราเห็นเนี่ยทุกคนในไดมะเนี่ยตอนนี้เราจะมีครบสีแล้วนะครับดังนั้นมันไม่ได้มีเรื่องว่าเราต้องโอเคสีนี้สีนี้ต้องมาแน่ๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับทุกคนคือตอนนี้ไดมะเกือบเป็นทีมมากๆแล้วทุกคนจะสังเกตว่าโอเคเราเริ่มมีตัวเซนไคแล้วอย่างโกคูมินิเนี่ยได้เซนไคอย่างรวดเร็วใช่ไหมก็ตัวนี้จะเป็นตัว buff เซนไคให้กับตัวสีเขียวนะครับซึ่งถามว่ามันก็มีสิทธิ์ที่พอตัวใหม่มาเนี่ยไอตัวอย่างโกคูมินิสีฟ้าเนี่ยอาจจะได้เซนไคมาอีกก็ได้นะครับถ้าเขาเลือกจะให้ตัวใหม่เป็นสีฟ้านะแต่ถ้าให้ตัวใหม่เป็นสีฟ้านี่คือเซลล์นี่อาจจะเจอศึกหนักได้นะครับทุกคนในจุดนี้เซลล์ก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรเวลาเจอตัวสีฟ้าใช่ไหม ก็ถ้าถามว่าตัวไหนจะได้เซนไคในข้างหน้าอีกผมคิดว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็น กอริโอไหมทุกคน ไม่กอริโอก็ทามากามิ number three นะครับทุกคนคือถ้ามันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอตัวใหม่เนี่ยจะเป็นสีอะไรด้วยแหละนะครับเขาอาจจะเซนไคให้ตัวพวกนี้ทันทีเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะตัว Sparking เนี่ยการที่เซนไคเลยทันทีมันไม่ได้ส่งผลกระทบขนาดนั้นนะครับไม่ไม่เหมือนกับตัว แอล เอฟ ที่แบบได้เซนไคทันที เพราะอันนั้นมันคือมันจะเหมือนไปขัด วิธีหาเงินของของเกมแหละ <laughs> คือมันควรจะไปใส่หลังๆใช่ไหมเพื่อที่จะให้คนมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าอะไรสะสมเรื่องของจำนวนดาวก่อนอะไรเงี้ยนะฮะก็ ตัวละครที่มีความเป็นไปได้ในจุดนี้และที่สำคัญที่สุดที่ควรไดมาควรจะได้นะครับทุกคนก็ใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องการตัวละครที่มีสองชีวิตนะครับไดมะเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคมีตัว buff เลือดแล้วนะครับโกคูเนี่ยมี endurance ก็จริงทุกคนแต่ endurance ของโกคูเนี่ยมันสู้เซลล์ไม่ได้แล้วใช่ไหมทุกคนเพราะเซลล์มันทะลุทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการได้ endurance ของโกคูมินินี่ก็คือต้องไปโดน rush ทีหนึ่งก่อนนะครับไอโกคูตัวสีฟ้านี่ก็มีอ่า endurance ใช่ไหมทุกคนแต่ว่านั่นแหละผมว่ามันค่อนข้างที่จะสู้เซลล์ไม่ได้แล้ว ในจุดเนี้ยยังไงก็ตามไดมะถ้าจะให้ทำเป็นทีมจริงๆ ทุกคนมันต้องมีเรื่องของวิธีรับมืออ่าการทะลุ endurance ของเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็น comeback ไม่ว่าจะเป็น succession นะครับต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ถ้าไม่มีไดมะจะไม่เป็นทีมจริงๆนะครับทุกคนอันนี้คือคอนเซปต์หลักๆของทีมไดมะที่เราต้องการนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราจะมาคาดเดากันนะครับทุกคนก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องคอนเซปต์นี้โดยรวมเลยนะครับทุกคนว่าตัวไหนมีความเป็นไปได้บ้างที่จะมีสองชีวิตนะครับ หนึ่งเลยแน่นอนที่สุดนะครับตัวที่มีสองชีวิตเนี่ยเราก็ต้องดูไปตามเนื้อเรื่องแหละนะครับว่าตัวไหนมันมีสองชีวิตได้บ้างนะครับตัวแรกสุดนะครับทุกคนที่คนคาดเดากันไปเยอะมากนะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะครับซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูใช่ไหมทุกคนก็ถามว่าตัวนี้มันสองชีวิตยังไงก็คือตอนแรกที่โกคูสู้เป็นซุปเปอร์ไซย่าสามใช่ไหมทุกคนแล้วก็เหนื่อยอ่อนหมดแรงนะครับสู้โกม่าไม่ได้นะฮะไอโกม่ามันฮิวตัวเองไม่หยุดไม่ยั้งสักทีใช่ไหมก็ได้คุณลุงจากคุณลุงชาวดาวนาเมกนะครับในว่ามา buff ให้นะครับก็กลายร่างมาเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูนั่นเองนะครับอันนี้ก็อาจจะเล่นเล่นเป็นสูตรนี้ก็ได้นะครับเริ่มจากซูเปอร์ไซย่าสามมินิโกคูก่อนแล้วก็ ตายแล้วก็เกิดเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่อันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะเข้าล็อกเกี่ยวกับการ comeback นะครับอาจจะเป็น comeback ก็ได้หรือจะเป็นสองชีวิตแบบ basic ก็ได้ revival เฉยๆนะครับที่ตายแล้วเปลี่ยนตัวนะครับแต่ succession ผมว่าไม่น่ามีสิทธิ์ใช่ไหมทุกคนเพราะ succession มันต้องแบบอาจจะต้องเป็นตัว tag สองตัวแล้วค่อยตายแล้วเกิดมาเป็นสีหนึ่งใช่ไหมก็เลยอาจจะเป็น comeback มากกว่านะครับไม่ก็ตายเกิดแบบ original ถ้าจะเป็นตัวนี้จริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้มันมัน hype มากๆทุกคนแล้วก็ ถ้ามันมาจริงๆคนก็คงจะแบบโอ้โห พังในจุดนี้เพราะเราไม่มีเพชรกันแล้ว <laughs> ใช่ไหมนะครับ คือแต่ถ้าถามว่าตัวนี้มันจะมาจริงๆไหมในใจผมอะผมยังรู้สึกลังเลนิดๆทุกคน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ hype มากๆ แล้วมันอาจจะมีสิทธิ์ไปจนถึงช่วง anniversary ก็ได้นะครับ ตัวละครแบบประเภทนี้หลายๆคนเนี่ยคาดเดากันว่า Ultra อาจจะเป็น Ultra ใช่ไหมตัวเนี้ยหนึ่งเลยทุกคนผมผมมองว่าตัว Ultra เนี่ย มันจะไม่ใช่ ตัวเปิดสักเท่าไหร่นะครับทุกคน คือส่วนใหญ่เนี่ยใน DBL เนี่ยนะครับ Ultra เนี่ยจะ ฟอร์มทุกฟอร์มในตัว Ultra เนี่ยจะต้องมีตัวหนึ่งในเกมแล้วนะครับ มันจะไม่ใช่ตัวเปิดสักเท่าไหร่นะครับ Ultra เนี่ยจะมาแบบ โอเค อย่างเช่น Super Gogeta ใช่ไหมตัวแรกที่เป็น Ultra แบบอ่าแบบให้เราสุ่มใช่ไหมทุกคน ตัวนั้นคือมีร่างในเกมเพียบแหละ มีทั้งตัว Sparking มีทั้งอะไรใช่ไหมหลายร่างไปหมดนะครับ แล้วก็มี Ultra มาโผล่มาในท้ายที่สุดใช่ไหมซึ่งผมมองว่าคอนเซปต์ของ DBL อ่ะคือมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ก็คือเหมือนออกตัวละครตัวละครหนึ่งมาก่อน แล้วค่อยเป็น Ultra แต่ผมคิดว่าตัวละครร่างผู้ใหญ่อะคงยังไม่มาหรอก ถ้าเป็นซูเปอร์ไซย่าสามไปซูเปอร์ไซย่าสี่จริงๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเด็กเนี่ยแหละนะฮะ นั่นน่าจะเป็นคอนเซปต์มากกว่า เพราะตัวร่างผู้ใหญ่มัน hype เกินไปใช่ไหมทุกคน ต่อมาตัวหนึ่งที่ผมคิดมากๆแล้วแล้วผมเห็นไม่ค่อยมีคนพูดถึงใช่ไหมทุกคน นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ โกม่าร่างสามตา ถามว่าทำไมผมถึงคิดตัวนี้ทุกคน เพราะมันเป็น สองชีวิตยังไง คือมันเป็นตัวที่ฮิวเลือดตัวเองรัวๆนะครับทุกคน เราจะเล่นมุก comeback เนี่ยง่ายมากนะครับทุกคน ก็คือเหมือนถ้าสมมุติเป็นเทอร์เลสกินผลผลไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ผล ผลแห่งพลังอะนะครับ แล้วก็กลับมาอีกทีอะอันนี้ก็แค่อะไรกดเหมือนกำหมัดแล้วก็ buff ให้ดวงตาที่สามมัน buff ให้แล้วก็ฮิวเลือดใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็ทำได้ถูกป่ะทุกคน คือจะเป็น indestructible ก็ได้นะครับ indestructible เนี่ยก็ดีทุกคนก็ใช้หยุดเซลล์ได้ใช่ไหมทุกคน เพราะมันเป็นอะไรที่ เซลล์ทะลุไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้โกม่าเป็น indestructible ก็ได้นะครับทุกคน โดยการที่แน่นอนพอเลือดหมดปุ๊บโล่ขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ ก็คือคอนเซปต์คล้ายๆกับดวงตาที่สามแหละใช่ไหมทุกคน คือฆ่าไม่ตายนะครับทุกคนจะตายก็ไม่ตายทำลายไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมมองว่าก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ดี เพราะว่าหนึ่งเลยคืออย่างที่เราเห็นนะครับทุกคนว่าไดมะเนี่ยยังไม่มีตัวร้ายที่เป็นตัวพรีเมียมเลยนะครับ ยังไม่มีตัว แอล เอฟ ยังไม่มีตัว Ultra แน่นอน Ultra ไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วถามว่าตัวร้ายตัวไหนจะเหมาะที่จะเป็นตัว แอล เอฟ ได้เท่าโกม่าเนี่ยทุกคนไม่มีอีกแล้วนะครับในภาคไดมาเนี่ยนะเรียกไดมาไปแล้ว <laughs> โกม่าไดมานะครับโอเคก็ในภาคไดมาเนี่ยจะมีใครเป็นตัวร้ายระดับนี้ได้อีกนะครับทุกคนคือทามากามิเนี่ยก็กลายเป็นว่าเป็นตัว sparking เฉยๆไปนะครับตามนั้นเลยส่วนตัวผมคิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่สองตัวนะครับสำหรับตัว Legend Limited เนี่ยก็คือแน่นอนว่าเป็น Super Saiyan สามเด็กที่ ตายเกิดได้ buff จากเนว่ามาเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่แล้วก็ โกมานั่นเองนะครับที่อาจจะเป็น indestructible ก็ได้นะครับทุกคนน่าสนใจตรงจุดนี้มากๆนะครับคือถ้าหนึ่งเลยนะครับทุกคนคือถ้ามันไม่ใช่เรื่องของตัวสองชีวิตหรือ indestructible เนี่ยผมคิดว่าไอตัวละครใหม่เนี่ยก็คงจะไม่ได้มีความหมายกับทีมไดมาสักเท่าไหร่นะครับไดมาคงจะไม่ไปถึงจุดทีมจริงๆสักทีนะครับคือจุดนี้ไดมามันเป็นทีมที่แบบเหมือนค่อนข้างที่จะเป็นทีมแบบเอาไม่ถึงกับเอาฮาทุกคนมันก็เป็นทีมที่เก่งแหละแต่ว่ามันเป็นทีมที่ยังไม่สมบูรณ์จริงๆคือถ้าเทียบกับทีมอย่างเบจิต้าแคลนหรือฟิวเจอร์ที่มีแบบ โกฮังทังส์เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าโกฮังทังส์จุดนี้คือแบบโอ้โหมันเป็นตัวละครที่ใครๆก็ใช้ไม่ว่าจะเล่นต้องเล่นทีมไหนก็มีไอ้ไอ้คู่นี้ตลอดเหมือนเป็นเป็นตัวตั้งเลยใช่ไหมทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะไอ้ความโกงของสองชีวิตของมันแหละนะครับก็ดังนั้นเนี่ยจะทีมไหนก็ตามในจุดเนี้ยคือมันต้องมีอะไรแบบนั้นแล้วนะครับทุกคนเพื่อที่ให้มันมาสูสีด้วยให้มันรับมือกับเซลล์ได้ด้วยนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าจุดนี้ไดมะถ้าไม่มาเป็นตัวสองชีวิตนะครับทุกคนบอกเลยว่าจุดนี้ข้ามได้ก็ข้ามนะฮะทุกคนอันนี้คือมองข้ามไปไกลมากเลยใช่ไหมสำหรับผมเนี่ยก็อันนั้นคือคอนเซปต์นะครับทุกคนคือจะเห็นว่าอย่างซูเปอร์ซูเปอร์ไซย่าสามเบจิต้าเนี่ยนะครับทุกคนคือเป็นตัวละครที่ damage ดีจริงใช่แต่ว่าปัญหาคือตัวละครนี้เปราะมากนะครับทุกคนยิ่งโดยเฉพาะคนปกติที่ดาวมันไม่ได้เยอะเนี่ยนะครับมันไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบโอ้โหแบบเอาตัวรอดได้โดยการแทงด้วยด้วยตัวของซูเปอร์ไซย่าสามเองหรอกนะครับทุกคนก็ไม่มี endurance ด้วยนะครับไม่มีอะไรที่จะเทียบได้ว่าหยุดศัตรูได้สักเท่าไหร่เลยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหามากๆดังนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องการตัวละครที่มันมาช่วยรับ damage ให้จริงๆจังๆกว่านี้นะครับแล้วที่จะไม่โดนเซลล์แบบจัดการง่ายๆนะครับก็ต้องเป็นสองชีวิตแหละถูกต้องไหมครับทุกคนก็ ซูเปอร์ไซย่าสามเบจิต้าเราจะเห็นว่าคือไปเล่นกับทีมโกฮังทังกันซะมากกว่านะครับโอเคก็ส่วนตัว Sparking ใช่ไหมทุกคนเราพูดถึงตัว แอล เอฟ กันไปแล้วนะครับตัว Sparking เนี่ยจะเป็นใครได้บ้างทุกคนเดาไม่ยากหรอกใช่ไหมทุกคนมันก็มาจินคูมาแล้วไอมาจินดูตัวน้องชายจะไม่มาได้ไงใช่ไหมทุกคนแถมมาจินดูเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งใช่ไหมผมว่า ไอตัวเนี้ยอาจจะเอามาเล่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเชิงตัวเป็นตัวแท้งใหม่ก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือไม่ก็จะเป็นตัว melee ระยะประชิดก็เป็นไปได้นะครับทุกคนคือเราก็เดาไปได้หมดแหละแต่ผมคิดว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมทุกคนเพราะว่าแน่นอน พี่มันมาแล้วน้องมันก็มานะครับทุกคนเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวที่สู้ๆกันอยู่ก็ที่เหลือจะมีใครอีกนะก็มีพิโกโลใช่ไหมทุกคนพิโกโลก็มีสิทธิ์ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าผมเอ็นเอียงไปทางมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นมาจินดูมากกว่านะครับทุกคนซึ่งมาจินดูเนี่ยมันมีสองร่างทุกคนมันมีร่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ร่างที่มันกินคุกกี้ทุกคนอาจจะเป็นร่างเป็นไปได้ทั้งคู่ทุกคนร่างที่กินคุกกี้ก็คือร่างนี้ใช่ไหมเนี่ยรูปเล็กนิดนึงนะครับทุกคนคือผมตั้งเป็น <laughs> ซุปเปอร์ไซย่านะครับก็เป็นซูเปอร์มาจินดูเนี่ยแหละนะครับทุกคนไอตัวนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นสองร่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับตัว Sparking เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไปทางเดียวนะครับทุกคนแต่ถามว่าโอเคไม่ไม่ใช่มาจินดูเลยจริงๆมันมีสิทธิ์เป็นใครได้อีกทุกคนมันก็มีพิโกโลใช่ไหมพิโกโลเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ร่วมสู้นะครับรวมไปถึงรวมไปถึงนาฮาเระด้วยนะครับก็คืออ่าท่านไคโอของเรานั่นแหละนะครับทุกคนก็เป็นได้นะครับทุกคนนี่ก็คือตัว Sparking ที่คือมันคงเป็นได้แค่ Sparking แหละใช่ไหมทุกคนตัวระดับนี้คงไม่เราคงอาจจะไม่ได้เห็นถึงขั้นเป็นตัว แอล เอฟ ใช่ไหมนะครับทุกคนรวมถึงแพนซี่นะครับแพนซี่นี่ก็เออไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่ไฮพอนะครับแต่ก็ถ้าเป็นตัว Sparking ก็มีสิทธิ์จะมาได้นะครับแต่ถามว่าในช่วงโกม่าเนี่ยถ้าเป็น ใครจะเหมาะกว่านะครับผมว่าก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของมาจินดูแหละนะฮะนี่ก็คือการคาดเดาของผมนะครับทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะฮะส่วนตัวเรื่องสีเนี่ยอ่ะผมปิดให้นิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องสีเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของ อ่าโกม่าหรือว่าอาจจะเป็นอ่าตัว แอล แอล แล้วกันตัว Legend Limited เราเนี่ยคิดว่าจะเป็นสีอะไรใช่ไหมทุกคนหนึ่งเลยผมคิดว่าคือสีฟ้าเนี่ยออกจะใจร้ายกับเซลล์ไปนิดนึงใช่ไหมทุกคนแต่มันก็เริ่มจะมีสิทธิ์แล้วนะครับตัวล่าสุดที่เราได้เนี่ยเป็นสีเขียวกับเหลืองนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เป็นตัวสีแดงนะครับทุกคนสีแดงไม่ก็ฟ้า นะครับแดงฟ้า เหลืองก็ยังได้อีกเหลืองก็ยังซ้ำๆได้อีกนะครับผมว่ามีสิทธิ์เป็นแดงกับฟ้ามากนะครับแต่ผมมองไปว่ามันน่าจะเป็นแดงมากกว่าทุกคนเพราะออกมาฟ้าเนี่ยจะใจร้ายกับเซลล์ไปอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คงจะอาจจะเป็นแดงก็ได้นะครับส่วนตัว Sparking จะสีอะไรก็ได้เนาะไม่มีความหมายสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างว่าตัวละครใหม่จะมาเป็นตัวอะไรนะครับเราจะได้เห็น ตัว Sparking กันแล้วนะครับสำหรับช่วงค่ำคืนนี้ใช่ไหมทุกคนสามทุ่มเนาะก็คิดว่าตัว แอล เอฟ จะเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับรวมถึง Sparking ก็ได้นะครับถ้าคลิปผมลงทันก่อนที่จะสามทุ่มเนาะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับทุกคนก็เช่นเคยนะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ